สวัสดีค่ะพี่น้องมามามามื้อนี้ยายแจงมาได้เห็ดค่ะพี่น้องมีแต่ดอกตุ่มๆพุ่นนา มาเก็บเห็ดค่ะมื้อนี้มันแดด มื้อนี้วันพุธเนาะค่ะตอนเย็นๆโอ้ยยุงหลายหลายค่ะพี่น้องในป่า อันนี้ล่ะค่ะเห็ดที่ได้มาได้ชั่วโมงนึงแล้วล่ะแต่ว่ามาย่างเล่นมาออกกำลังกาย นี่ค่ะหม่องเก็บเห็ด ยายแจงมาปางสี่ค่ะถ้าป่าหกยายแจงไปบ่เป็น อันเห็ดเผิงหวานนั่นก็บ่ได้กินนำเพิ่นค่ะพี่น้องเพราะว่ายายแจ้งไปบ่เป็นเก็บเป็นแต่เห็ดอันเพิงดำค่ะพี่น้อง มาโลเน้นนี่เก็บเป็น รู้จักหมองมามาผู้เดียวกับมาค่ะมันติดถนนค่ะหมองนี่ หมองป่าเห็ดป่านี่ติดถนนจอดรถอยู่หมองไหนป่านี่เลยค่ะได้เก็บเลยอันนี้ นี่มันกำลังออกค่ะพี่น้องดอกตุ่มๆสะอ่อนคัก นี่ค่ะ อยากให้เบิ่งนำ นี่ล่ะค่ะป่าที่ยายแจ้งมาเก็บเห็ดทางบ้านเพิ่นก็ห่วงอีหลาใหญ่ว่าอย่าไปอย่าไปหลายผู้เดียวว่าซั่นมันหกมัน มันบ่แปลนมันมืดมันครึ้มบ่เพิ่นถามบ่ค่ะนี่ล่ะค่ะป่า เหลียวเห็นกันเหลียว เหลียวไปเป็นสิบสิบพุ่นละค่ะสิบเมตรสิบ พุ่นละ เห็นคนอยู่มันบ่หกค่ะพี่น้องป่าเห็ดมันก็ออกถ้าบ้านเฮาก็เก็บเห็ดหัวหญ้าเนาะค่ะแต่ว่าอยู่นี่เก็บเห็ดเผิงค่ะเห็ดเผิงดำหัวก็ออกค่ะพี่น้อง มันหัวก็มาอาทิตย์นี้ล่ะอาทิตย์บางหันมาบ่มีค่ะมาย่างเล่นซื่อบ่ได้เห็ดเมียบ้านอาทิตย์นี้มามีค่ะนี่ สิเมียแล้วเดี๋ยวนี้สิทุ่มแล้วค่ะพี่น้องแต่ยายแจ้งยังมาแลดแต่แต่อยู่ในป่าเพราะว่าบ้านนี่สองทุ่มสิเข้าสามทุ่มค่อยมืดค่ะนานี่ก็เลยย่างได้โดนก็เหมือนกับว่าเฮามาออกกำลังกายนำเนาะค่ะพี่น้องสองปีที่ผ่านมานี่ฟิตเนสเพิ่นก็บ่เปิดค่ะเพิ่นปิดเพราะว่ามันมีโคโรนามีโควิดเนาะอยู่ไสก็ได้เฮาก็มาย่างมาออกกำลังกาย วัยยายแจงวัยทองวัยห้าสิบกว่าปีมาย่างสิล่ะค่ะมาเอา มาเอาอากาศบริสุทธิ์มาอยู่ในป่ามาเก็บเห็ดเห็ดหอมเด้อค่ะพี่น้องนี่เฮา เฮาเห็นเฮาตัดมาน่ะกินมันสิหอม อันเผิ่งขาวเขาเจ้าเผิ่งหอมมันยังหอมแห้งค่ะอันนี้เป็นเผิ่งเป็นเห็ดเผิ่งดำค่ะพี่น้องก็แซ่บคือกัน แกงแกงนึ่งแกงคือบ้านเฮาแกงอ่อมบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องแกงใส่ผักอีตู อ่าแมงลักน่ะค่ะคนไทยก็สิฟังว่าผักอีตูคืออิหยังใบแมงลักน่ะค่ะพี่น้องบ้านยายแจงเอิ้นผักอีตู ผักผักอีตูผักโหระพาบ้านยายแจงเอิ้นโหระพาก็อีกแบบนึงแต่ว่า บ้านอีสานยายแจงสิเอิ้นผักอีตู เห็ดมันกำลังออกค่ะพี่น้อง นี่ อันอันอันนี้เป็นเห็ดตะปูคือเห็ดตะปูบ้านเฮาสมัยตะกี้ยายแจงอยู่บ้านนอกไปเก็บเนาะค่ะมันเป็นเห็ด เห็ดเห็ดตะปูบ้านเฮา ถ้ามันแห้งแล้วมักเหยียบฝุ่นมันก็สิฟุ้งขึ้นมาเนาะค่ะ ไปอยู่ไสก็บ่อดตายดอกค่ะผู้หญิงไทยน่ะค่ะพี่น้องถ้ามองใดเพิ่นว่าป่าเห็ดสั่นแปนเอิดเติด <laughs> พากันมักย่างมาหาย่างค่ะยามมื้อแลงค่ะเฮ็ดหยังแล้วเฮ็ดงานบ้านกะบ่นว่าตั้งใจเก็บแต่เห็ด มาแต่เข้าป่าเห็ดมาย่างมา ซุมมาอยู่ต่างแดนนี่เอาไปหยังหมู่เจ้าคืออ้างแต่ป่าเห็ดเป็นหยังค่อยอ้างแต่ป่าไม้ป่าไหลแท้ พี่น้องเฮ็ดงานบ้าน เลิกงานมาแล้ว ก็มาหาย่างเล่นกันมีเวลาค่ะพี่น้องยามมื้อแลงเฮ็ดงานบ้านเฮาทำหน้าที่เฮาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเฮาก็มาค่ะเข้าป่ามาย่าง อยู่นี่มาย่างเอาอากาศบริสุทธิ์มาสูดเอา สูดเอาอากาศค่ะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ยุงหลายหลายค่ะ สิไปก่อนให้พี่น้องเบิ่งนะป่าน้ำซื่อๆค่ะพี่น้อง พู้นน่ะ ป่าไม้เขาเจ้าปลูกมันก็งามเห็ดก็ขึ้นสะอ่อนหลาย มันบ่รกค่ะพี่น้อง ไปกันเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้สิเมียแล้วค่ะ ค่ำแล้วกับ อยู่ในป่าเห็ดได้เห็ดแล้วบ่เอาหลาย เพิ่นก็ห้ามอยู่เด้บ่อนว่า อันเก็บเห็ดนี่บ่อนว่าเพิ่นบ่ห้ามเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นห้าม เพิ่นให้เก็บได้ผู้ละสามโล สามสี่โลห้าโลบ่เกินนี้ค่ะพี่น้องแต่ว่า เทหลายเขาได้ยังเอาหลายบ่มีแนวใส่ก็ไปหาแนวมาใส่ค่ะพี่น้อง <laughs> แต่ว่ามื้อนี้ได้ส่ำนี้มาย่างได้ชั่วโมงกว่าแล้วค่ะ ย่างเล่นย่างเก็บไปย่างเบิ่งไปมีก็เก็บบ่มีก็ย่างเล่นไปค่ะคุยกันมากับหลาน ไปก่อนค่ะพี่น้องสุผู้สุคนรักษาสุขภาพสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ